แมลงเป็นสัตว์ขนาดเล็กที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก แต่ว่าแมลงหลายๆพันธุ์กลับมีขนาดใหญ่อย่างที่เราคาดไม่ถึง วันนี้ hon hot จะขอพาทุกท่านมาชมแมลงยักษ์สายพันธุ์ต่างๆ ที่คุณเห็นแล้วจะต้องอึ้งกับขนาดของมันที่ใหญ่จนคาดไม่ถึงจริงๆค่ะ ผึ้งยักษ์ญี่ปุ่นที่สามารถไล่ตามเป้าหมายได้ไกลถึง 3 ไมล์และมันอันตรายถึงขนาดที่มีคนเสียชีวิตจากผึ้งยักษ์ชนิดนี้มากถึง 30-40 คนต่อปีค่ะ ด้วงไททันขนาดยักษ์นี้มีพื้นเพอยู่ในประเทศบราซิล โดยมันมีขนาดถึง 6.5 นิ้ว ไม่เคยมีใครพบตัวอ่อนของมัน แต่คาดว่ามันน่าจะเติบโตอยู่ในต้นไม้ค่ะ นี่คือแมงมุมทารันทูล่ายักษ์ที่ใหญ่ขนาดกินนกเป็นอาหารได้ แถมตัวเมียยังกินตัวผู้เป็นอาหารอีกต่างหาก ถ้าหากมันเกิดหิวมากๆค่ะ ด้วงช้างที่มีเขาที่งงสวยงามเหมือนงวงช้าง แต่จะมีเฉพาะตัวผู้เท่านั้น ซึ่งเขาของมันเอาไว้ใช้ป้องกันภัยจากศัตรูและพวกเดียวกันอีกด้วยค่ะ เดิมทีเจ้าตั๊กแตนตำข้าวนี้ถูกนำเข้าไปยังอเมริกาเพื่อใช้ในการควบคุมศัตรูพืชชนิดอื่น แต่ปัจจุบันสามารถพบมันได้ทั่วโลกค่ะ ตั๊กแตนพุ่มไม้ขายาวที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับใบไม้จริงๆ ซึ่งมันสามารถสยายปีกออกมาได้ขนาดใหญ่จนน่าขนลุกค่ะ ผีเสื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ ซึ่งวัดขนาดปีกของมันได้กว้างถึง 12 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ ด้วงโกไลแอดที่ดูใหญ่เหมือนจะกัดมือคุณขาดได้ แต่จริงๆมันกินแค่ผลไม้เท่านั้น แต่แค่เห็นขนาดตัวอ่อนของมันแล้วยังขนลุกเลยค่ะ เพราะมันใหญ่น่ากลัวจริงๆ แมงดาหม้อหรือมวลน้ำยักษ์สามารถพบได้ทั่วโลก แต่ที่เด่นๆคือที่ไทยนี่เองค่ะ เป็น1 ใน 3ชนิดของแมงดานาที่นิยมเอามาทำน้ำพริกแมงดาค่ะ สุดสยองมาแล้วกับแมลงสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก โชคดีที่คุณจะพบมันได้ในประเทศออสเตรเลียเท่านั้น และไม่มีในประเทศไทยค่ะ ตัวต่อแมงมุมที่ล่าทารันทูล่าเป็นอาหารสำหรับตัวอ่อนของมัน ปัจจุบันสามารถพบได้ทั่วโลกค่ะ แมงมุมยักษ์ที่พบได้ในประเทศแถบตะวันออกกลาง และมักชอบไต่เข้าไปในถุงนอนของทหารที่มาตั้งแคมป์อยู่บริเวณทะเลทราย ถือว่าเป็นฝันร้ายของทหารในพื้นที่แถบนี้สุดๆค่ะ ผีเสื้อที่มีพื้นที่ปีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก พบในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเป็นผีเสื้อที่สามารถผลิตไหมที่มีคุณภาพสูงค่ะ จิ้งหรีดยักษ์ชนิดนี้เป็นแมลงที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก ถ้าเปรียบเทียบน้ำหนักแล้ว ก็เทียบเท่ากระรอกตัวหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์ เป็นแมลงที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก พบมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เก่งเรื่องพรางตัวที่ดูเนียนเหมือนกิ่งไม้จริงๆค่ะ เฮอร์คิวลิสมอส แมลงประเภทผีเสื้อที่ใหญ่ที่สุด ที่มีพื้นที่ปีกกว้างถึง 300 ตารางเซนติเมตรค่ะ เมกานูโรซิป อเมริกานา แมลงที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยถูกพบในประวัติศาสตร์ มีปีกกว้างถึง 27 นิ้วค่ะ มีดัส แมลงวันที่ใหญ่ที่สุด โดยตอนกลางปีกวัดความยาวได้ถึง 3.9 นิ้ว หรือ 9.9 เซนติเมตรค่ะ เมียมิเซีย เบวิโนดา มดที่ตัวใหญ่ที่สุด มดงานมีความยาวถึง 1.5 นิ้ว ส่วนราชินีมดอาจยาวถึง 1.6 นิ้วค่ะ ไจแอนท์เมสัน ผึ้งที่ตัวใหญ่ที่สุดที่มีความยาวปีกตอนกลางถึง 4 นิ้วค่ะ ชานเมกาสติก แมลงที่ยาวที่สุดที่มีความยาวถึง 22.3 นิ้วค่ะ